ไปค่ะอ่ะ
ไบร์ทวินจ๋า
ครับผม
แม่อ่ะสิ้นสุดการรอคอยเนาะกับภาพยนตร์เรื่องนี้แฟนๆรอคอยกันอยู่อ่ะเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าจริงๆ ก็รอดูเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะว่าพวกเราเองทุกคนก็ยังไม่ได้ดูครับ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ก็ทุกคนจะมีโอกาสได้ดูแล้วครับ ก็รอดูครับฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมแล้วก็ดีใจแทนแฟนๆมากๆเลยครับคิดว่าแฟนๆทุกคนน่าจะรอแล้วก็ติดตามพอเท่ากัน The Movie มากๆเลยวันนี้ก็จะได้ชมในภาพยนตร์เอ้ยชมในโรงภาพยนตร์มาพร้อมกันแล้วครับ
ครับ
ทั้งคู่ก็คือยังไม่เคยมีโอกาสได้ดูกันเลยเนาะยังไม่เห็นเลย
ใช่ยังไม่ได้ดูแบบ
มีแต่เห็นแวบๆ ยังไม่ได้ดูแบบเต็มเรื่องครับ
ครับผม
เรื่องราวมันแตกต่างจากในซีรีส์ที่เราดูก่อนหน้านี้ขนาดไหน
แตกต่างยังไงครับผมว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องราวที่แตกต่างแต่มันคือ เป็นเรื่องราวที่เพิ่มเข้ามาจากซีรีส์เดิม แล้วก็มีส่วนพิเศษที่เราเติมเข้ามาในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสแบบฉายประเทศแรกอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ กระแสตอบรับดีมาก
ครับ
แฟนๆก็ล้นจนติดนู่นนี่นั่นแล้วก็สื่อต่างประเทศเขาก็ลงกันเยอะ ความรู้สึกของนักแสดงรับการเป็นยังไงกันบ้างครับพวกเรา
ครับ
ช็อกเลยทีนี้
หนูเลยค่ะ
คนอื่นเป็นไงบ้าง
เอาวินวินวิน
วินเลยลูก
ครับก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะจริงๆเราก็แอบเห็นรูปภาพที่เป็นแบบว่าแฟนๆชาวญี่ปุ่นคือต่อแถวยาวมากถึงหน้าโรงหนังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจก็ตื่นเต้นแทนครับ เพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ดูนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็มาถึงตาของพวกเราชาวไทยแล้วครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมฝากด้วยครับ
แอบ spoil อะไรกันบ้างไหมคะ เพราะว่าออกอากาศที่นู่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริงๆไม่เห็นเลยนะจริงๆแฟนๆญี่ปุ่นน่ารักมากเลยครับคือไม่มีหลุดมาเลย
จริง
เราไม่เห็นที่หลุดออกมาเลยครับผม
ครับ
ครับ
อ่ะอย่างน้องๆอ่ะด้านหลังนิดนึงก็ได้ค่ะ ของพวกเราในภาคนี้คือจะมีการเสริมทัพอะไรยังไงกันบ้างคะในส่วนของนักแสดงสีสันต่างๆอ่ะทับแท็บพี่ทับแท็บมาพี่ทับแท็บมาพี่ไม้
มา เป็นเซตเพื่อนเซตแก๊งเพื่อนมาเลย
พี่ไม้ แก๊งเพื่อน
จ้ะยังไงบ้างมีแบบว่ามีเติมอะไรไงบ้าง
การตีนิดนึงค่ะ นอกจากจะมีความแบบว่าเตยหอมของคู่ไบร์ทวินแล้วคู่ของเรา ยังไงบ้างคะของแก๊งพวกเราเนี่ยมันจะมีสีสันอะไรในเรื่องในเวอร์ชัน movie มาก
ครับถ้าในของแมนกับไทยก็จะเห็นบทสรุปของชีวิตคู่เนาะชีวิตคู่เลยวะเรียกว่าบทสรุปใช่ก็เป็นชีวิตตอนจบใช่ฮะก็จะเห็นว่าเราสองคนกลับมาเจอกันยังไง แล้วก็จากระยะทางที่เราห่างกันกลับมายังรักกันอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับประมาณนั้นมาเติมเต็มให้มันแบบว่าครบถ้วนอะไรเงี้ยจากที่ในฉบับของซีรีส์เนี่ยมันอาจจะยังแบบไม่สมบูรณ์เขาเรียกว่าไม่ได้ไม่สมบูรณ์แบบนิดนึงแบบว่าให้มันแบบ fulfill กันแบบว่าลงล็อกมากขึ้นครับ
อ่ะคู่รักบ้างกรีนกับ
ค่ะ
มาคู่รักกันนะในเรื่อง
เรื่องนี้จะลงเอยไหม
คู่เราไงความรักของก็ด้านหลังไง
ครับผมก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมครับ
เผ็ดร้อน
ครับผม
เผ็ดร้อนแต่ว่าเผ็ดร้อนในแบบที่
ครับผม
กลมกล่อมมากขึ้นเป็นแบบนัวๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่ว่าแบบว่าเราอาจจะโตขึ้นบทบาทของตัวละครมันโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น feel แบบแกงองแกงอ่อมอะไรอย่างงี้ไป
แล้วก็ยังสร้างปัญหาให้เหมือนเดิม
มีแกงอ่อมในเรื่อง
ยังสร้างปัญหาให้เหมือนเดิม
เซอร์ไพรส์เหมือนเดิม
เป็นเซอร์ไพรส์เหมือนเดิมสร้างปัญหาให้คู่เราเหมือนเดิมครับผม
แต่คู่เราก็คือยังรักหวานอยู่
ครับผมก็รักหวานอยู่ครับ
รักเรายัง
ครับ
ทำไมไม่
ได้กัน
เลย
ไม่ก็จะบอกว่าเป็นคู่ที่สามารถได้กันทุกที่ หมายถึงว่าทะเลาะกันได้ ทะเลาะกันได้ทุกที่ครับผม ประมาณนั้น
ของน้องเดรกบ้างค่ะ
อ่ะเดรกค่ะ
ยังไงคะสุดท้ายความรักของคู่เรา
สุดท้ายความรักก็จะเป็น สวัสดีแฟน
<laughs>
ครับก็สุดท้ายก็จะเป็นเหมือนที่ท็อปแท็บก็จะเป็นแบบเหมือนบทสรุปว่าแบบคู่ตกลงเป็นยังไง ระหว่างตัวสารวัตรกับพี่มินจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับ เหงาเหงาเหมือนกัน
เดี๋ยวเราไปดูบทสรุปกัน
ใช่ครับ
แก๊งสาวๆล่ะคะ
สาวๆค่ะ
สาวๆค่ะ
มาเลย
อุ้ยบางมิดเลย
แล้วมายืนข้าง
เอามาแก๊งสาวๆเนี่ยคะพอมันเป็น movie แล้ว
ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่า ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเหมือนกับก็เป็นเรื่องที่สรุปเรื่องราวชีวิตคู่ของทุกๆคนนะคะว่าเป็นยังไงแล้วก็ได้เห็น ตัวเองแล้วก็เพื่อนๆในจอใหญ่ค่ะ
อ๋ออย่างตัวของเลิฟเองมีคู่ในเรื่องนะคะ
พี่
การ
พี่การ ใกล้ๆคู่เราสิคะ
หาเรื่องหาเรา ครับผม
ยังไงมันภาคนี้มันสำเร็จไหมเรื่องความรัก
สำเร็จเรื่องอะไรฮะ อ๋อผมสำเร็จอยู่แล้วฮะ ผมเจ้าเสน่ห์ขนาดนี้มันต้องสำเร็จบ้าง
เขาถอยตัวออกมา
ไม่ใช่
เฮ้ยอย่าแต่ตัวออกสื่อ
แพรวพราวเนาะ
อะไรนะครับ
แพรวพราว
แพรวพราวครับก็เป็น เรียกว่าอาจจะคาดไม่ถึงแล้วกัน ตัวผมเองตอนเล่นยังคาดไม่ถึงเลยใช่ใช่
อย่างเรายังกล้าโดนตัวน้องหรือยังคะตอนเนี้ย
ผมไม่โดนดีกว่าครับ
อ๋อเป็นสุภาพบุรุษ
ฮะเปล่าเดี๋ยวมันขนลุกนะ
โอเคเหลือใครก็ตาม
ใครผู้ไหนอีกตั้งกับเต้น
เพื่อน
เต้นด้วยเต้นด้วย ยิ้มอะ
ยิ้ม ครับก็ยังโบ๊ะบ้าเหมือนเดิมครับก็ ใช่ครับแล้วก็ เหมือนภาคนี้ก็ยินดีกับเพื่อน
ใช่ยินดีกับทุกคนเพราะว่าเราจะได้เห็นทุกคนเติบโต
ครับผม
ยังรับบทแบบรับบทนางสอนเพื่อนอยู่ไหมคะให้ข้อคิดให้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เรา
เรายินดีให้เพื่อนครับเพื่อนอันนี้แล้วไงเพื่อน complete แล้วไงเพื่อนใช่
เราก็ดีใจกับเพื่อนด้วยใช่ครับ
ใช่ครับเราสองคนก็ยังกัดกันเหมือนเดิมครับผม
ยังคงความโบบะไว้
ใช่ครับใช่ใช่
เชิญไปขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
วนให้ครบอันนี้วนออกมาอ่ะอย่างตอนพอจากเวอร์ชั่นของที่มันไปฉายที่ประเทศญี่ปุ่นมันกระแสดีอย่างในไทยเองแฟนๆเขาก็พากันติดแฮชแท็กอะไรเงี้ยคิดถึงคั่นกูกันอะไรเงี้ยค่ะได้เห็นกันบ้างไหมคะลูก
เห็นครับเห็นครับ
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ก็จริงๆก็ทำให้พวกเราทุกคนก็คิดถึงมืดด้วยเหมือนกันครับผมเพราะว่าจริงๆก็ นานเหมือนกันนะครับเป็นปีแล้วเหมือนกันก็วันนี้ก็ดีใจมากๆครับที่มีโอกาสได้กลับมาเรียกว่ารวมตัวแฟนๆด้วยรวมตัวพวกเราทุกคนด้วยครับก็ดีใจมากๆครับ
ครับคิดถึงบรรยากาศวันศุกร์สมัยก่อนนะที่แบบเรามานั่งรอดูซีรีส์พร้อมๆกันตอนนี้ก็เหมือนได้มาดูพร้อมกันในโรงภาพยนตร์ก็คิดว่าน่าจะเติมเต็มแฟนๆได้มากขึ้นครับ
จริงๆกังวลแบบเรื่องแบบรายได้ไหมเพราะพอมันเข้าช่วงโควิดเนาะมันก็จะแบบว่า คนก็อาจจะกลัวออกกันออกมาดู
โอ้ทางเราไม่กังวลเลยครับ เพราะว่า ไม่อยากให้แฟนๆมีความสุขมากกว่าไม่ได้คาดถึงเรื่องรายได้มากขนาดนั้นแต่ว่าใช่อยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูมีความสุขไปพร้อมๆกันครับ
อย่างแฟนๆอย่างเงี้ยแหละผมก็ยังเสียดายว่าแบบคู่เราเนี่ยก็คือเจอโควิดกันมายาวเลยอย่างเงี้ยหนังนักแสดงในเรื่องก็เจอโควิดกันมายาวยังแบบมีโอกาสยากที่จะได้เจอแบบตัวจริงกันอะไรอย่างเงี้ย มันใกล้หรือยังคะลูกทั้งในไทยและต่างประเทศแบบจะได้ไปเจอแฟนๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
โอ้นั่นน่ะสิครับผมก็ยัง
โอ้ต้องถามใครดี
ถามใครดีล่ะ
ครับแต่จริงๆถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเจอแฟนๆทุกประเทศเลยครับแล้วก็จริงๆแฟนๆชาวไทยก็เราก็ยังมีโอกาสได้เจอน้อยเนาะ
ใช่
ก็ผมก็คิดถึงทุกคนครับถ้ามีโอกาสก็อยากจะเจอให้เร็วที่สุดเลยครับ
ครับ
เริ่มแผนงานกันบ้างหรือยังครับเพราะว่ามันจะมีแผนงานว่าช่วงนี้น่าจะเริ่มเดินทางได้แล้วเปิดประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ครับจริงๆทางค่ายเราก็มี plan บ้างครับแต่ว่าต้องรอดูสถานการณ์อีกทีดีครับว่าตอนนั้นเป็นยังไง
ใช่ยังไม่ confirm ครับผมยังอาจจะเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่ามี plan กันอยู่ครับ
ถ้าไปประเทศแรกคิดว่าประเทศไหนที่อยากจะไปครั้งไปก่อนเพื่อนเลย
จริงๆจริงๆเราก็อยากไปทุกประเทศเลยนะครับที่สามารถไปได้ครับแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับทางค่ายว่าเขาดิวกันยังไงดิวไหนสามารถไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ถ้าเราไปทั่วทุกประเทศคือประเทศละครึ่งวันเองนะลูก
อาจจะเป็นทุกประเทศที่มีแฟนๆพวกเราคู่กันเยอะแล้วกันครับผม
อย่างก่อนหน้านี้ก็คือได้จัด fan meeting แบบออนไลน์ใช่ไหมคะกับที่ญี่ปุ่น
ครับใช่ครับ
เป็นไงคะเพราะว่าได้จัดออนไลน์มันคุ้นชินหรือยังกับการแบบจัดรูปแบบนี้ไปก่อนอะไรเงี้ย
ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รู้สึกอย่างน้อยเราก็รู้สึกดีใจที่ทำให้เราหายคิดถึงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับถึงแม้จะไม่ได้เจอตัวเป็นๆแต่ว่าเราก็เหมือนได้เจอผ่านจอกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับแล้วก็แฟนชาวญี่ปุ่นก็น่ารักมากๆเลยครับเราก็อย่างที่บอกถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเจอแฟนชาวญี่ปุ่นเร็วๆครับ
ครับ
นอกจากหนังแล้วหลังจากนี้แบบแก๊งๆพวกเราเนี้ยมันจะมีโอกาสแบบสานต่อเป็นภาค3หรืออะไรอย่างนี้ไหมฮะ
โอ้ ก็ เพราะเรายังไม่เลิกคู่กัน
ยังอยู่ไม่ไปไหน
ครับผม ยังอยู่ครับก็ติดตามดูแล้วกันครับ
ปีนี้ยังมีอีกไหมผลงานเพราะเรายังคู่กันเสมอ
ครับ ตอนนี้ก็เป็นทำงานคู่กันก่อนแล้วกัน
มีหมอดูเอาดวงเราไปผูกกันแล้วเขาทายว่าเรา
สอนน้องมาดี
ที่จะต้องอย่างเราต้องมีผลงานอีกเรื่องหนึ่งในปีนี้
อ๋อ ผมว่า น่าจะเดากันไปเองนะครับ
แนวโน้มมันมีโอกาสเป็นไปได้ขนาดไหนเยอะมีบ้างไหม
ถ้าใน plan ตอนนี้จริง ๆ มันก็มี plan ที่มันชัดเจนแล้วครับผม
ครับ
ครับ
แต่ไม่ก่อน F4 เนาะคือ F4 ก็
ครับผม F4 เดี๋ยวเร็วๆนี้ได้ดูกันแล้วแน่นอน
ใช่ครับ
ผลงานก็ไม่ได้หายไปไหนแล้วเดี๋ยวได้เจอกันเร็วๆนี้
ใช่ครับผม
มีอะไรอยากบอกแฟนๆไหมคนที่อาจจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้อยากบอกอะไรเขาไหมคะ
ครับก็ฝากนี่เลยครับฝากหนังนี่เลยครับผม Together the Movie นะครับก็ พรุ่งนี้ครับเข้าโรงอย่างเป็นทางการแล้วทุกโรงภาพยนตร์นะครับก็อยากให้แฟนๆทุกคนมาชมกันเยอะๆนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยดูไม่ต้องกลัวว่าจะดูไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่าในเรื่องนี้คือ คุณจะเห็นสารวัตรไทยตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงว่าเขาลงเอยกันแบบไหนแล้วก็ทุกๆคู่ด้วยนะครับก็อยากให้เข้ามาดูกันเยอะๆครับ
ใช่ครับ
พี่วินฝากถึงแบบการแบบสนับสนุนหนังไทยแล้วก็ให้ถูกต้องลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้ด้วยนิดนึงครับลุง
ครับก็ฝากด้วยนะครับว่า สนับสนุนหนังไทยด้วยนะครับผมก็จริงๆก็อยากฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยนะครับของแล้วก็ อะไรวะ
โอเค ครับก็สนับสนุนหนังไทยกันด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันในโรงเยอะๆนะครับดูแบบถูกลิขสิทธิ์อย่าไปแอบดูใน Facebook อย่าไปแอบดูในตามลิงก์ต่างๆนะครับดูในโรงภาพยนตร์เนี่ยจอใหญ่กว่าเสียงคมชัดกว่า
ได้เพื่อนๆด้วย
ถูกต้องครับผม
อีกสักรอบ
อีกสักรอบหนึ่งครับครับผมก็อยากจะฝากทุกคนนะครับให้ดูถูกลิขสิทธิ์ไทยนะครับผมว่าดูในโรงนี่คือคุณได้ดูจอใหญ่ๆด้วยนะครับและยังได้เพื่อนๆที่เป็นคอเดียวกันได้ดูได้รับชมได้อรรถรสที่แตกต่างจากคุณดูคนเดียว
ระบบเสียง
ระบบเสียงดีมากครับ
ระบบอะไรคะ
ตูม ไม่ใช่หนังแอคชั่นครับผมตัวนี้
ระบบเสียงเป็นระบบอะไรคะ
Dolby Cinema ครับ ใช่ป่ะครับ
อ่ะฉายลูก
ครับผมพรุ่งนี้แล้วนะครับทุกโรงภาพยนตร์ครับผม11พฤศจิกายนนี้ครับ
ครับผม
ครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นิดเดียวเนาะ
เดี๋ยว insert เสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะเป็นถ่ายภาพ